สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางหุ้นไทยนะคะ รวมไปถึงนิเคอิจีนฮั่งเส็งไต้หวันแล้วก็เกาหลี งวดประจำวันอังคารที่ 8 มิถุนายนนะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวัน จันทร์ที่ผ่านมานะว่าผลออกอะไรบ้างนะคะ สำหรับไทยเช้า 29037 อันนี้พี่น้องหลักร้อยนี่สำหรับไทยเนี่ย พี่น้องไม่ได้จับตามที่ออกนะ แต่ว่าอันนี้พี่น้องเอามาจาก ผลของช่อง9นะคะ ฉะนั้นหลักร้อยก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วกันนะ แต่พี่น้องลงหลักร้อยด้วยนะคะสำหรับ ไทยนะสำหรับหุ้นไทยนะคะ เพราะว่าเจ้าเขาไม่ได้ยึดตามจริงของ ที่ออกใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาไปเอาอะไรตัวเซตมาเป็นหลักร้อยใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องสนใจหลักร้อยนะ ทีนี้ไทยเช้านะคะ 29037พี่น้องให้เด่น 3 ไปนะ ใครที่รูด 3 แล้วก็ เข้าตัวเจาะนะคะ 37สำหรับไทยเที่ยงนะคะ 12875 12875 นี่ค่ะ 5775 ใครที่จัดตามนี้หรือว่ารูดนะคะ นี่ค่ะ 53 5 กับ 3 นะ ไทยบ่าย 96512 6556 นะคะ ใครที่รูด 5 เนาะ นี่ค่ะ สำหรับไทยเย็น 25906ใครที่รูด 5 นะคะ เข้ารูดนะสำหรับไทยบ่ายแล้วก็ไทยเย็นนะ ส่วนเช้ากับเที่ยงนี่เข้าตัวเจาะเลย ทีนี้นิเคอิเช้า 58836 58836พี่น้องให้เด่น 3 ใครที่รูด 3 นะคะ นิเคอิบ่าย 92472 อันนี้ไม่มานะคะ รอบบ่าย จีนเช้า 08011 อันนี้ก็ไม่มานะสำหรับ รอบบ่ายจีนเช้านะคะ จีนบ่าย 26031มารอบบ่ายนะคะสำหรับจีน 31 ห้างเช้า 51892 ห้างไม่มานะคะ สำหรับห้างบ่าย 72882 2882 สวยงามเลยนะคะ สำหรับห้างไม่มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ ห้างพลาดไป ไต้หวัน 39150 มา 50 นะคะ ใครที่รูด 5 เนาะ สำหรับเกาหลี 08469 เกาหลีก็ไม่มานะคะ สรุปก็คือที่ไม่มามีฮั่งนะคะ แล้วก็เกาหลี นอกนั้นมาหมดเลย ไทยมา4รอบเลยนะคะ ทั้งเปิดทั้งปิด ทั้งเปิดทั้งปิด นิมาแค่รอบเช้า จีนมารอบบ่าย ไต้หวันมานะคะ กี่เด้งเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 เด้งนะคะ ทั้งหมด 7 เด้งเนาะสำหรับ วันจันทร์ จันทร์นี้รู้สึกว่าเด้งน้อยกว่าจันทร์ที่ผ่านๆมานะคะ จันทร์ที่ผ่านๆมานี่10เด้งเลยนะคะ แต่ว่าจันทร์นี้มาแค่7เด้งเนาะ4 5 6 7มา7เด้งนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันอังคารที่8มิถุนายนนะคะ สำหรับวันอังคารนะคะ พี่น้องให้เด่นที่ เน้นรูดนะ เน้นรูดนะคะ1แล้วก็9ค่ะ จับคู่ก็จะมี 10 12 13 14นะคะ แล้วก็18นะ9ก็จะมี 91 92 93 97แล้วก็98นะคะสำหรับ วันอังคารนะพี่น้องให้เน้นเด่นที่1แล้วก็9นะคะ เน้นรูดนะ นี่ค่ะ นะ10 12 13 14แล้วก็18นะคะ91 92 93 97แล้วก็98ฉะนั้น ถ้าจะวัดดวงตามนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะพลาดไปมาไม่ครบนะรูดก็ชัวร์กว่านะคะสำหรับรูดเนาะ เราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับวันอังคารนี้จะเป๊ะจะปังไหมจะ10เด้งไหมคะขอให้มา10เด้งเลยนะคะ9เด้ง10เด้งเนาะสำหรับวันอังคารเมื่อวานนี้มาแค่7นะคะของวันจันทร์เราก็มาลุ้นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจพี่น้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอย่าลืมนะ เช้าไม่มาให้ล่าบ่ายนะคะให้ตามบ่ายนะถ้าเช้ามาและบ่ายหยุดก็ได้นะหรือจะตามอีกรอบก็ได้บางทีเขาก็มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ ขอให้เฮงปังๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ